สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเพาะปลากัด เอเลี่ยนนะครับผม เพาะใน ลังโฟมนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการเพาะนะครับ ก็เดี๋ยวไป ดูว่าผมจัดบ่อยังไงนะครับผม ก็มี ใบหูกวางนะครับ พืชน้ำผมไม่ใส่นะครับ ผมใส่เป็น ก้านมะยมนะครับผม ใส่ลงไปนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ หลังนี้อาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูปลากัดเอเลี่ยนตัวเมีย นี่นะครับ ตัวโตมากๆ แล้วก็ไข่เยอะมากๆนะครับ นี่เพื่อนๆ เป็นเอเลี่ยน สีน้ำเงินนะครับ บ่อนี้ก็เป็นเอเลี่ยนสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ตัวเมียนะครับ นี่เพื่อนๆ ไข่เยอะ อายุก็สี่เดือนกว่าๆนะครับ ทั้งสองบ่อนะครับผม เดี๋ยวไปดูตัวผู้นะครับ ผมจะให้เพื่อนดูนะครับ เป็นเอเลี่ยนสีเทานะครับ เนี่ยเพื่อนๆ สวยมากๆนะครับผม ปล่อยลงไปแล้วครับ บ่อต่อไปนะครับผม จับยากนิดนึงครับ บ่อนี้ก็เป็นเอเลี่ยนสีน้ำเงินนะครับ เพื่อนๆดูสีนะครับ ดูสีเข้มมากๆนะครับผม อันนี้แสงธรรมชาตินะครับ นี่เพื่อนๆ ก็ การเตรียมบ่อก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอให้เขา ตรวจเช็คพื้นที่ของเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดบ่อเอาไว้นะครับ ผมปิดไว้ช่องนิดนึงนะครับ เพื่อให้อากาศได้ถ่ายเทนะครับ นี่เพื่อนๆอ๋อโอเค วันนี้มาอัปเดตลูกปลากัดกันหน่อยนะครับ เมื่อวานผมตักพ่อปลาออกแล้วนะครับผม เมื่อวานก็ครบสิบวันนะครับ ที่ผมได้ ให้พ่อปลาเลี้ยงลูกปลานะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูลูกปลากัดกันนะครับ อ่าบ่อบ่อนี้ก่อนนะครับผม เป็นเอเลี่ยนสีน้ำเงินนะครับ นี่เพื่อนตาม หัวมุมนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆนี่ลายแดงนะครับ มีลูกปลากัดนะครับ อยู่ที่หัวมุมนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ค่อนข้างดูยากนะครับ เพราะว่า สีเขาจะใสนะครับ แล้วก็ตัวเล็กด้วยนะครับผม นี่เพื่อนๆนี่ครับ ก็ เยอะเหมือนกันนะครับ จากที่ดูคร่าวๆก็ประมาณสักหนึ่งร้อยนะครับ นี่ครับ ตามหัวมุมนะครับผม แล้วก็ใต้ใบไม้นะครับ ใบไม้ยังสดอยู่เลยนะครับผม นี่เพื่อน นี่ครับ ใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องน้ำก็มีนะครับผม ลายแดงนะครับ ผมให้ลายแดงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ นี่ครับเพื่อน แม่ปลาผมตักออกตั้งแต่วันวันที่สี่นะครับ ผมเปิดดูสี่วันนะครับ แล้วก็มีไข่ มีวอร์ดแล้วก็มีไข่นะครับ ผมก็เลยตักแม่ปลาออกเลยนะครับ เพราะว่าตัวผู้เขา ไล่แม่ปลาออกห่างจากวอร์ดแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นแล้วว่าเยอะนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูบ่อบ่อนี้นะครับ บ่อนี้เอเลี่ยนสีเทานะครับผม บ่อนี้ บ่อนี้ก็รอดเยอะเหมือนกันนะครับผม ดูที่มันวิ่งวิ่งนะครับ บ่อนี้อยู่ใต้ท้องเยอะนะครับ บ่อนี้ผมก็เอาลายแดงให้แล้วเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ อยู่ใต้ท้องนะครับ ตัวเล็กๆครับ นี่เพื่อนนี่นี่นี่ นี่ครับ ลูกสาวมานะครับ ลูกสาว ลูกสาว ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้อัปเดตลูกปลากัด ยี่สิบ วันนะครับผม เพื่อนๆเห็นเห็นไหมครับ อยู่ตามหัวมุมนะครับผม นี่ครับ ตัวโตมากนะครับ ยี่สิบ วัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เราให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ นี่เพื่อน นี่นะครับ ยี่สิบวันนะครับผม ผมได้เอา สาหร่ายใส่ลงไปนะครับ เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ นี่ ผมให้ไรแดงสดนะครับ นี่นะครับ บางตัวก็โตนะครับ บางตัวก็ ยังเล็กนะครับ หลายตัวอยู่นะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ หนึ่งร้อย หรือไม่ก็เกือบๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ใบไม้ จะเหี่ยวนะครับ เริ่มจะเสียนะครับ เดี๋ยวเราใบไม้ออกกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเน่าน้ำมันจะเสีย นี่เพื่อนๆ ดูยากนะครับ เพราะว่ามัน สีกลมกลืนกับ กับน้ำนะครับ กับท้องท้องน้ำนะครับผม มัน ค่อนข้างดูยาก เยอะเยอะเยอะนะครับ นี่นะครับ หลังจากนี้ก็ให้อาหารแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่าจะโตนะครับ แล้วทีนี้ค่อยคัด หัวคอกแยกอีกทีนึงนะครับผม ก็สำหรับ <coughs> อีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อนี้มันมีปัญหานะครับ เพราะว่า บ่อมันเล็กเกินไปนะครับ บ่อมันเล็กเกินไป มันโดนแดดนะครับผม น้ำก็เลยร้อน ลูกปลา ตกหมดเลยนะครับ ลูกปลาตกหมดเลย อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพาะปลาก็ให้ใช้ภาชนะที่ โตกว่านี้นะครับ มันจะดีกว่านะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำมันน้อย เมื่อโดนแดดมันก็ร้อนไวนะครับ เสียหายเลยนะครับ บ่อนี้ ลูกเยอะนะครับผม บ่อนี้ลูกเยอะนะครับ บ่อนี้ที่รอดนะครับ มัน เป็นบ่อกว้างนะครับนี่เพื่อนๆ เป็นบ่อกว้างมากๆนะครับ ผมใช้ ลังโฟมลูกละร้อยนะครับ ลูกละร้อยบาทนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ บ่อที่รอดก็เป็น เอเลี่ยนสีเทานะครับผม ก็ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พอจะเป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆได้ เพาะกันนะครับผม ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ อย่าลืมกด ไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ